สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้บัญชีคำพื้นฐานกับ Kruna Nirina เหมือนเคยค่ะคำแรกนะคะ คือคำว่าก็ ก็นะคะมาจากกออกเกาะไม่โทก็นะคะ เวลาออกเสียงเป็นก็เป็นเสียงสั้นนะคะ แต่ว่านิยมออกเสียงก็เป็นเสียงยาวค่ะ ตัวอย่างเช่น คนที่ไม่กินเนื้อก็มี แม่ให้ไปหาหมอฉันก็ไปนะคะ เป็นให้คล้อยตามนะคะคำที่สองคำว่ากบค่ะ กบนะคะ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ เช่น กบชอบกินแมลง น้องชอบจับกบค่ะคำที่3นะคะ กระจกก็คือแก้วที่ทำเป็นแผ่นค่ะดูตัวอย่างกันเลยนะคะคำที่4กระจุยค่ะ หมายถึงกระจายออกคนละทิศคนละทาง เช่น ของร่วงกระจุยนั่นเองคำต่อไปคือกระดิ่งค่ะ เป็นเครื่องทำสัญญาณขนาดเล็กนะคะทำด้วยโลหะนะคะ เช่น เมื่อได้ยินเสียงกระดิ่งหน้าบ้าน ฉันจะรีบขอเงินแม่ไปซื้อไอศครีมคำที่6คือกระดุมนะคะ ออกเสียงว่ากระดุมค่ะคำที่7กระโดดนะคะ ก็คือถีบตัวให้เหนือลอยสูงขึ้นนะคะ เช่น น้องกระโดดสูงหรือปลากระโดด อาลีแข่งกระโดดไกลจนชนะค่ะคำที่8คือกระต่ายนะคะ มี2ความหมายคือเป็นชื่อสัตว์แล้วก็เป็นเครื่องครัวสำหรับขูดมะพร้าวนั่นเองค่ะ เช่น อิบราฮิมเลี้ยงกระต่าย แม่ใช้กระต่ายขูดมะพร้าวเพื่อนำกะทิมาทำแกงนะคะ ต่อไปคำว่ากระถินนะคะ กระถินก็คือเป็นไม้พุ่มชิ้นหนึ่งที่คล้ายๆกับสตอแต่ว่าลูกเล็กๆนะคะคำที่10คือกระเทียมนะคะ เป็นพืชสมุนไพรแล้วก็เป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่เราใส่ในอาหารนะคะต่อมาเรามาดูกิจกรรมกันนะคะว่าวันนี้กิจกรรมของเราคือ ให้นักเรียนนำคำทั้งหมด10คำนะคะ มาแต่งเป็นประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ